ถ้าคุม เอฟ ซี ไม่ได้ให้เลือกช่วยสังคมไปเถอะซึ่งอันเนี้ยมันดูเหมือนหาเรื่องผมอะ คำหนึ่งเนี่ยที่ผมติดคืออยากตืบแม่งอะคำว่าอยากตืบแม่งเนี่ยมันเกินเกมแล้วนึกออกป่ะ พี่เกิดโทรมาบอกการการดูแลแม่อยู่หรือเปล่าผมบอกว่าผมก็หนักใจพี่ถ้าผมจะตอบคำถามนี้นะผมอะน้อยน้อยครั้งมากเลยที่ผมจะประกาศว่า ผมจะไม่ช่วยใคร ผมจะตัดใครผมตัดความช่วยเหลือน้อยจริงๆครับแล้วแม่เขาควรคิดถึงแบงค์เยอะๆมากๆเลยพี่เกิดอะเขาก็บอกว่าเขาเกรงใจพี่ เอาตรงๆนะพี่ก็บอกว่าพี่ครับบางทีถ้าอะไรมาทำให้พี่ไม่สบายใจพี่ก็ว่าไปเลยนะผมจะมาปกป้องแม่ตลอดเป็นไปไม่ได้ยายอ่ะเขาก็คุยกับทางทีมผมว่าอยากดูแลแม่อยากให้แม่ทุกเดือน
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้ามีการหิ้วกระเช้าไหว้สวยมาเนี่ยเราก็จะไม่ยอมเลยใช่ไหมคะทั้งสองเคสเลย
คือเคสคือเคสบางนาเนี่ยมันยากนะ นะเคสบางนาเนี่ยมันค่อนข้างยากเพราะว่ามันมีคำหนึ่งที่เขามาไอ้นี่ผมอะที่บอกว่า อ่า ถ้าคุม เอฟ ซี ไม่ได้ให้เลือกช่วยสังคมไปเถอะซึ่งอันเนี้ยมันดูเหมือนหาเรื่องผมอะความรู้สึกผมนะแบบว่าเอ้ามันเกี่ยวอะไรกับกูเนี่ย นะส่วนอีกคนเนี่ยมันมีคำหนึ่งที่ผมยังติดใจคือ ทางไม่ว่าจะเป็นรายการนะของเขาที่เขาสังกัดอยู่หรือ อ่ารายการที่เขาอยู่ในช่องเจ็ดเนี่ยคือคำหนึ่งเนี่ยที่ผมติดคืออยากตืบแม่งอะคำว่าอยากตืบแม่งเนี่ยมันมันมันเกินเกมแล้วนึกออกป่ะอยากตืบแม่งนี่มันเกินเกมคืออย่างเงี้ยเรามีอะไรถ้าเราบอกว่าเราเป็นพี่น้องกัน พิธีกรอ่ะปากเขาบอกเราเป็นพี่น้องกัน ทีมงานเขาบอกว่าเราเป็นพี่น้องกันนะรักกัน วันนี้มันพิสูจน์เลยนะว่าเราเป็นพี่น้องกันจริงเปล่า มีคำหนึ่งบอกว่าทำไมผมไม่โทรหาล่ะ ทำไมไม่โทรหาเขาก่อนที่มันพอเรารู้เรื่องไม่โทรหาเขาก่อน กูเหรอแล้วก่อนโพสต์ไม่โทรมาหาล่ะ ถูกป่ะ แล้ววันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะคือ ผมอ่ะก็หลังจากที่ผมเกิดเรื่องผมก็โทรหาพี่ไง แต่รายการพี่ไม่มีใครโทรหาผมสักคนเลยอ่ะ ก็ที่ผมถามเนี่ยผมถามพูดวนซ้ำๆซ้ำๆคำนี้คือพี่เรียกทุกคนน่ะทั้งประเทศอ่ะ เวลาพี่จะเอาคนมาเอารายการน่ะพี่เรียกคนทั้งประเทศคนนั้นคนนี้มาคุยกันแล้วก็มาถกกันว่าคนนี้ดีคนคนนี้ถูกคนนี้เอ่อให้ความเป็นธรรมอ่ะอย่างเงี้ยเขาบอกให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายเรียกมาถกให้ความเป็นธรรมวันนี้แล้วของผมอยู่ไหนอ่ะ ผมทักไปหาพี่ผมโทรไปหาพี่แล้วของผมอยู่ไหน ผมเห็นพี่ทำเคสอื่นทุกวันเลยวันนี้แล้วของผมอยู่ไหน พี่รับเรื่องผมไปผมฝากคำถามสั้นๆแต่พี่ไม่มีคำตอบอะไรให้ผมเลยไม่มีแถลงไม่มีออกอะไรให้ผมเลยสักอย่างเดียวถ้าเป็นแบบนี้ผมขออนุญาตนะถ้าเป็นแบบนี้ผมขออนุญาตผมไม่อยากจะแบบไปพูดออกสื่ออะไรเลยนะว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นแบบนี้ผมขออนุญาตจริงๆคือพี่น้องอ่ะมันรักด้วยความจริงใจทุกคนน่ะทำงานกับผมไปทุกที่เลยผมไม่เคยเลยอ่ะอะไรคอนเซปต์เราคืออะไร คนนึงได้ทุกคนได้หมด ถูกป่ะเราแบ่งปันกันเรามีอะไรเฮ้ยกินข้าวเที่ยงเราก็นัดกินกินข้าวเลิกแล้วอยู่ด้วยกันถูกป่ะไม่เคยมีปัญหาเลยเราแบบพี่น้องเฮ้ยมีอะไรเราวางวาง step ช่วยกัน แบบทำงานนะไม่ได้ช่วยแบบผิดเป็นถูกนะแต่ช่วยงานคือแบบเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องหาข้อมูลจากแหล่งนี้พี่หาตรงนั้นพี่เพื่อที่มันจะได้แบบ ได้รับความช่วยเหลือ แต่อันเนี้ยคือ มันเป็นพี่น้องผมไหมอ่ะผมผมเริ่มลังเลแล้วปากบอกพี่น้องการกระทำพี่น้องหรือเปล่า
อืม
ใช่ป่ะแล้วถามว่าวันเนี้ย ไม่เป็นไรหรอก ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกอย่างเงียบไปแล้วปุ๊บแล้วก็ ผมว่ามัน ผมปั้นหน้าไม่เก่งอ่ะจริงๆผมเป็นคนจริงใจอ่ะผมเป็นคนจริงใจกับพี่น้องผมปั้นหน้าไม่เก่งจริง
ครับ
นะคืออย่างอย่างผมบอกเลยว่าเอออันนี้เราทำงานด้วยกันนะผมคุยโหยคุยกับทุกคนพี่คนนี้ทำงานกับผมดีมากเลยนะชมใครมาผมก็ชมถ้าแบบใครแบบคุยกับผู้ใหญ่ในช่องกันนะชมชมแต่วันเนี้ยผม ผมเจอแบบนี้แล้วผมบอกโอ้พี่มันดีมากเลยผมพร้อมทำงานกับพี่นะผม ผมปั้นหน้าไม่ได้อะดิ ใช่ไหมแต่ถ้าพี่แบบแก้ปัญหาให้ผมดีนะเคลียร์ปัญหาให้ผมเอ่อ ก็ก็โอเคนะครับนะผมแฟร์ๆอยู่แล้วนะครับผมแฟร์ๆนะ
พี่กันผมขอมาอีกเรื่องหนึ่งเรื่องคุณแม่เมื่อวานผม
ครับครับ
ผมอยากรู้ว่าตอนที่พี่กันเห็นข้อความที่คุณแม่ส่งไปหาทนายเกิดผลนะพี่กันรู้สึกยังไงบ้าง
ตกใจมากเลยพี่เกิดโทรมาหาพี่อ่ะพี่ยังไม่รู้เรื่องเลยว่า แม่งคือเรื่องอะไร
อืม
พี่เกิดโทรมายังไม่เห็นข้อความด้วย พี่เกิดโทรมาบอกการการดูแลแม่อยู่หรือเปล่าผมบอกว่า ผมว่าหนักใจพี่ถ้าผมจะตอบคำถามนี้นะผมว่าหนักใจเกิดเรื่องอะไรหรือเปล่าพี่มีอะไรหรือเปล่าครับอะไรเงี้ย พี่เกิดก็ เล่าบอกว่าตอนกลางคืนแม่โทรมา หาเขาตีสองแม่เขาบอกว่าหลับแล้วเออเดี๋ยวค่อยคุยกันได้ไหมจะทะเลาะอะไรก็เดี๋ยวค่อยมาตอนเช้าคุยกันเขาก็พิมพ์ข้อความมาบอกเดี๋ยวงัดหน้ามั่งเดี๋ยวไม่รับคำขอโทษรับเป็นเงินสดอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้แบบอะไรผมก็แบบ คือถ้าแม่คุยแบบว่าสมมุตินะกลับกันนะ ทนายคะพอดีเรื่องที่เกิดขึ้นทนายอาจจะเข้าใจผิดเดี๋ยวหนูขอฟังมุมนี้ฟังมุมผมหนูหน่อยได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย คือหนูอ่ะมีจ่ายรายเดือนให้แม่ ยายายอ่ะเดือนละพันห้าหนูอาจจะไม่มีเวลาได้ไปอยู่กับลูกหรอกแต่หนูทำงานส่งมาให้เดือนละพันห้า ถ้ามันเป็นแบบเนี้ย เออผมเชื่อว่าคนแม่งรับฟังนะคนยังสงสารด้วยนะเออบางทีอ่ะทนายอาจจะเข้าใจส่วนหนึ่งหนูไม่มีเวลาอยู่กับลูกแต่หนูว่าไม่เคยทิ้งลูกนะคะหนูก็ยังส่งข้อมูลให้ไอ้ส่งตังค์ให้อยู่อาจจะน้อย
อืม
อะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่แบบว่ากูเป็นคนจนกูไม่ได้รวยอย่างอะไรนะกูก็จะสู้กับมึงอะไรแบบไม่
ก็คือรูปประโยคนี้มันแรงมากเลยนะ
มันแรงมันแรงผมอะน้อยน้อยครั้งมากเลยที่ผมจะประกาศว่า ผมจะไม่ช่วยใครผมจะตัดใครผมตัดความช่วยเหลือน้อยจริงๆครับ น้อยมากแต่มาพอมันเป็นแบบเนี้ยเหมือนที่ feedback มันกลับมาหาโหใส่เสื้อกันจอมพลังแล้วไปงัดหน้าคนนี่โหใส่เสื้อจอมพลังก็ตัวใหญ่เลยนะอะไรอย่างเงี้ยพอมันเป็นแบบนี้มันออกมาแล้วเรารู้สึกแบบ โอ้โหเรามันนะเรามันก็โดนไปด้วยอ่ะเรามันโดนซึ่งมันไม่ควรเลยอ่ะ ไม่ควรเลยแล้วแม่เขาควรคิดถึงแบงค์เยอะๆมากๆเลยเว้ย
ครับ
พี่เกิดอ่ะเขาก็บอกว่าเขาเกรงใจพี่ เขาเกรงใจพี่มากเลยนะเรื่องเนี้ย พี่เอาตรงๆนะพี่ก็บอกว่าพี่ครับบางที ถ้าอะไรมันทำให้พี่ไม่สบายใจพี่ก็ว่าไปเลยนะเออเพราะว่าผมจะมาปกป้อง แม่ตลอดผมเป็นไปไม่ได้จะเอาคนไปเฝ้าแม่ทุกเวลามันคงเป็นไปไม่ได้ผมอย่างงานในงานแบงก์อย่างเงี้ยผมจัดงานอยู่เข้าไปดูพิธีข้างในจุดธูปให้ยายไปทำนู่นทำนี่ หันมาอีกทีนึงอะแม่งัดหน้าเขาแล้วอย่างเงี้ยมัน ใช่ป่ะล่ะมันไม่มีใครคอยดูเขาได้ตลอดเวลาหรอกแม่ต้องคิดถึงแบงก์เยอะๆคิดถึงยายเยอะๆ
ครับ
อืม
แล้วตอนนี้คุณยายเป็นยังไงบ้างครับ
ยายกลับไปอยู่ที่อุดรครับแล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ยเห็นว่าเอ็มจะไป นะเอ็มจะจะไปหาแล้วก็จะไปดำเนินการเรื่องของการ สร้างบ้าน
อืม
ให้ยายแล้วก็อัปเดตตอนนี้เลยก็คือมีทางท่านผู้ว่าจังหวัดอุดรธานีนะครับมีทางท่านพมจ.นะมีสหวิชาชีพนะครับเข้ามาดูแลพายายไปตรวจร่างกายนะแล้วก็เดี๋ยวจะดูเรื่องของ บัญชี บัญชีที่มีเงินเข้ามานี่แหละบัญชีคือเงินที่งานเวลาเราไปงานแบงก์อะนะมันเป็นประเพณีทั่วไปนะทุกคนมันไม่ใช่เงินบริจาค
อืม
มันเป็นเงินที่เวลาเราไปร่วมงานอ่ะเราก็เอาไปให้ญาติเขาเป็นประทำพิธีประกอบพิธีอะไรแสดงความเสียใจอะไรก็ว่าไป นะครับก็เงินส่วนนี้มันก็ได้มาจำนวนหนึ่งหลายแสนอยู่นะครับก็มีบัญชีที่เป็นเงินเก็บ ทางครอบครัว ก็ให้ทางพมเนี่ยดูแลบัญชีนี้ นะถ้าไม่ฉุกเฉินจะไม่มีการเบิกเด็ดขาด เงินจะเอาไปให้ ยายใช้เวลาฉุกเฉินถ้าหลังจากที่ ใช้ฉุกเฉินแล้วยายสมมติยายจากโลกไปแล้ว เงินตรงนี้ก็จะเป็นของลูกที่ดูแลยาย จะเป็นของลูกที่ดูแลยายวันข้างหน้าแม่จะไปดูแลยายก็ได้
อืม
ใช่ไหม อืมแต่เมื่อคืนเนี่ย ยายอ่ะเขาก็คุยกับทางทีมผมว่าอยากดูแลแม่
อืม
อยากให้แม่ทุกเดือน อะไรอย่างเงี้ยอยากให้แม่ทุกเดือน แล้วก็ เรื่องของเงินก้อนเนี่ยเขายังลังเลกันอยู่ว่าถ้าให้แม่เยอะๆเขากลัวเรื่องคือกลัวให้แม่ไปให้คนอื่นยืม
อืม
นั่นแหละสิ่งที่เขากังวลกันส่วนนี้เท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าแม่แบบ ไม่มีเงินนะนะก็ ก็เงินที่เอ็มมันใส่ซองมาเดี๋ยวผมคุยเอากลับมาให้ได้นะ
อ่า
นะผมคุยกลับมาให้ได้ แต่วันนี้เรา ไม่รู้ดิผมไม่ no comment ว่ะของแม่ผมว่า เหนื่อยแล้วอะแต่ถ้าผมวิธีไหนวิธีไหนผมไม่อยากไปพูดเลยแล้วแต่ละเหนื่อย
เพราะนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรก หลายครั้งแล้วด้วย
หลายครั้งมาก
ครับผมก็สวัสดีปีใหม่นะครับผมปีใหม่นี้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผมคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะครับเรื่องที่ไม่ดีในปีเก่าขอให้มันผ่านไปนะครับเริ่มต้นปีใหม่เจอแต่คนดีๆเจอแต่สิ่งดีๆนะครับผมแล้วก็ขอให้มีโชคลาภด้วยเงินทองไหลมาเทมาครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ